ฟังแล้วนึกถึงตัวเองตอนเป็นวัยรุ่นนึกถึงแม่ตลอดเวลาจะตัดสินใจทำอะไร ตอนนี้ก็พยายามเลี้ยงลูกเองเยอะจะได้มีสายสัมพันธ์ที่เข้มข้นเหมือนที่มีกับแม่ตัวเองใช่ไหมครับ แม่รักเรานะ เราจะไม่ทำให้แม่เสียใจ ถ้าวันหนึ่งแม่ตายไปแล้วก็ยังคิดถึงแม่นะครับจริงๆแล้ว มาถูกทางนะฮะผมว่า ถ้าเราคิดจะเลี้ยงลูกเองเยอะๆ ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย ตัวผม แยกตัวออกมาจากพ่อแม่นะตั้งแต่อายุ12 13 13ต้นๆมาเรียนม.1 ผมเคยย้อนกลับไปถามแม่นะครับว่าแม่กลัวไหมตอนนั้นเป็นห่วงไหมกลัวไหมว่าผมจะเป็นคนเกเรแล้วก็เรียนไม่ได้ดีเด็กบ้านนอกครับผมเป็นลูกข้าราชการนะย้ายตามพ่อไปเรื่อยๆ พอจบป.6 ใกล้ๆจะจบ พ่อเนี่ยถามผมนะว่าจะเรียนที่ไหน จะเรียนที่อยู่กับพ่อ หรือจะไปเรียนในจังหวัดที่ใหญ่ขึ้นโรงเรียนดี โรงเรียนใหญ่กว่าโรงเรียนที่เปิดมานานกว่าเอางี้ดีกว่านะ พ่อให้ผมเลือกเอง จริงๆแต่พ่อเนี่ย จะเสนอทางเลือกให้ผม ข้อดีข้อเสียพ่อบอกหมดเลย ถ้าเรียนที่นี่ ก็ได้อยู่กับพ่อแม่ แต่โอกาสเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะต้อง สอบได้ที่1ที่2ของโรงเรียนนะ ถึงจะมีลุ้นเพราะว่าพ่อเขาไปดูสถิติมา ว่าที่นี่ สอบได้กี่คน แต่ถ้าไปเรียนจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง ก็จะต้องแยกออกจากพ่อแม่ แต่ว่าโอเคโอกาสที่จะ สอบเอนทรานซ์ได้เนี่ยมันก็จะมีเยอะกว่าอะไรทำนองนั้นอันนี้เหตุการณ์นานแล้วนะครับ30 ปีแล้ว ผมเคยถามแม่ว่าแม่กลัวไหม แม่ตอบว่าแม่ไม่กลัว เพราะว่าแม่เลี้ยงผมมาอย่างดี ในช่วง12 ปีแรกนะ แม่เลี้ยงผมมาอย่างดีมาก แม่ไม่กลัวว่าผมจะไปเกเรอะไรทั้งสิ้น เป็นช่วงที่ หนักหนาของผมเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้กันฟังไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าเรายังอยู่ หนักครับตอนวัยรุ่นหนัก หนักมาก เอาไงดี เล่าครั้งหน้าแล้วกันนะครั้งนี้มันดึกละ ตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยหนักเพราะว่า ต้องแยกตัวออกมาอยู่ ห่างจากพ่อแม่นะอยู่คนละจังหวัดแล้วตอนนั้นเนี่ย โทรศัพท์เนี่ย ไม่มีแบบโทรศัพท์มือถือเป็นโทรศัพท์บ้านแล้วบ้านแม่เนี่ยไม่มีนะครับต้องใช้การ์ดโฟน แผ่นละร้อย แผ่นละร้อยโทรได้ประมาณ10 นาทีครับ แบบนั้น เงินเดือนพ่อแม่ตอนนั้นก็ 2-3 หมื่นนะไม่ถึง เป็นช่วงชีวิตที่หนักกัน ผมถึงชอบคุยเรื่องวัยรุ่นไง เพราะผมรู้ว่ามีพ่อแม่ที่ ประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่พอควร ผมคิดถึงแม่ตัวเองผมคิดถึงผมเหมือนกัน30 ปีก่อนนะ ผมคิดถึงผมเหมือนกัน